ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Blox Fruits วันนี้ กับภารกิจไปโลกสองของผม ไปดูกันเลย และในที่สุดผมก็จะได้ไปโลกสองสักที ผมจึงไม่รอช้าบินมาที่เกาะอิมเพลดาวก่อน คือผมต้องมาเอากุญแจอยู่ที่เกาะอิมเพลดาวก่อนนะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้กุญแจเป็นที่เรียบร้อย กุญแจไว้เปิดสีห้องหัวใจของเธอ มาดูกันว่าสีห้องหัวใจของเธอจะมีผมหรือเปล่า แต่ก่อนที่ผมจะไปโลกสองผมก็ได้แวะมาซื้อขาดำก่อน เพราะว่าผมได้เจอหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมบอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่ซื้อขาดำก็จัดไปดีครับผม ราคาอยู่ที่แสนห้าถามว่าแพงเปล่าก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ในลองดูสิ โอ้โห ข้างเดียวตัวแตกเลยเลย ก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ขาผมดำแล้วทุกคน เท่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ผมก็มีวิชาขาดำเป็นที่เรียบร้อย ถึงขาผมจะดำ แต่ผมก็ไม่ใจดำเหมือนกับเธอหรอกนะ โอ้โห เฉียบ ผมที่กำลังจะกุญแจมาเปิดประตู ว่าใครอยู่หลังประตูกันแน่ หรืออาจจะเป็นลูกตู่ก็ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ แต่สิ่งที่ผมได้เจอ ผมได้เจอกับพลเรือเอก อาโอคิงิกันหรือ คนที่ใช้ผลน้ำแข็ง ว้าว ผมจึงไม่รอช้าเปิด อาโอคิงิไปก่อนที่เขาบอกว่า เปิดก่อนได้เปรียบ ผมก็ได้ทำการสู้กับ อาโอคิงิแต่ตรงๆเมื่อ อาโอคิงิมันจะไม่โหดเท่าไหร่นะ หรือว่าพลังของผมจะก้าวข้ามพลเรือเอกคนนี้ไปแล้วนะ ดูสิ มันทำอะไรผมไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เหมือนผมจะไม่เจ็บเลยสักนิด แต่ก็ได้สู้กันไปสักพักหนึ่ง และในที่สุดผมก็ชนะอาโอคิจนได้ ว้าว ในที่สุดผมก็จะได้ไปโลกสองสักทีนะ และผมก็ได้เจอกับชายโจรสลัดคนนี้ ผมจึงไม่รอช้าทำการเข้าไปคุยกับเขา เหมือนเขาจะพาผมไปโลกสองได้ด้วยนะ ไปกันเลยทุกคน ผมก็มาอยู่โลกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไหนดูซิโลกสองมันเป็นยังไง ว้าว บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส วันนี้นะครับผมผมก็ได้เจอสูตรสูตรหนึ่งบอกว่าพี่ครับผมมีสูตรได้ผลพระจริง มาดูกันนะผม เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเดินรอบตัวสุ่มห้ารอบ ซ้ายไปขวานะผม มาดูกันเลย รอบที่หนึ่ง และก็รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม แล้วก็รอบที่สี่ แล้วก็รอบที่ห้า ข้อที่สองรีตัวสามครั้ง จัดไปดีครับผม รอบที่หนึ่ง แล้วก็รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม ข้อที่สามผมเขาบอกให้ผมยืนบนหัวตัวสุ่ม และข้อที่สี่เขาบอกให้ผมสุ่มเลยครับผม ได้ผลพระแน่นอน มาดูนะผมว่าผมจะได้ผลพระหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้ โอ้โห ของโคตรเกลือ โอ้โห ได้ผลบอมนะ โอ้โห ควรจะดีใจดีปะเนี่ย หรือจะร้องไห้ดี และโลกสองเขาบอกว่ามีที่เก็บผลด้วยนะ ถึงจะไม่ได้ใช้ก็สามารถเก็บผลไว้ได้ ว้าว เก็บไปเลยผลบอม โอ้โห อย่างน้อยก็มีที่เก็บผลแฮะ ระหว่างที่ผมกำลังจะรับ quest เมื่อผมจะได้เจอกับคนดังยังไงก็ไม่รู้ หรือนี่อาจจะเป็นจอห์นวิกปะเนี่ย มาชันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครฆ่ามาชัน โอ้โห เดี๋ยวคนละเรื่องปะเนี่ย และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มต่อ แต่ตรงๆเมื่อผมจะได้เจอกับนักมวยของโลกใหม่ยังไงก็ไม่รู้ ที่มันสามารถพุ่งได้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะ โคตรเท่เลยว่ะ พุ่งไปได้ด้วย ก็บอกได้คำเดียวนะครับผมว่าเจ้าพวกนักมวยโลกใหม่เนี่ย มันก็สู้ผมไม่ได้หรอกนะ มัดเนี่ยมันจะมาชนะดาบโยรุได้ไง เป็นไปไม่ได้หรอกนะก็บอกได้คำเดียวนะผมว่าเจ้าพวกนักมวยโลกใหม่เนี่ย มันก็สู้ผมไม่ได้หรอกนะ อ้าวเดี๋ยวนะโอ้โหระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มกับเจ้าพวกนักมวยโลกใหม่และตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามว่ามันฟาร์มยากไหมผมว่ามันก็ฟาร์มยากพอสมควรนะผมเพราะว่าเจ้าพวกนักมวยโลกเนี่ยมันยืนโคตรห่างกันมันก็เหมือนกับความรักของผมนั่นแหละครับผมที่โคตรห่างกันถึงจะอยู่ไกลกันแต่ก็รู้สึกห่างกันอยู่ดีโอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้าระหว่างที่ผมกำลังทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยโลกใหม่ผมก็ได้แพ้อีกแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหมัดนี่มันชนะดาบโยรุผมได้ยังไงเนี่ยผมละงงจริงๆและผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นมันด่วนและตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ได้เจอเรื่องอะไรบางอย่างเวลาผมใช้ท่าของซันจิเมื่อมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคนก็ดูสิผมเลยอดขำไม่ได้จริงๆดูท่าเดินมันสิเหมือนกับคนปวดขี้ยังไงก็ไม่รู้หลบหน่อยทุกคนผมกำลังปวดขี้เดี๋ยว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 ไม่ใช่นี่มันท่าของซันจิถึงจะฟาร์มยากแค่ไหนอาดัมของผมมันก็ไม่ยอมแพ้เพราะว่าอาดัมของผมมันมีเลือดนักสู้นั่นเองถึงผมจะมีเลือดนักสู้แต่ทำไมผมสู้คนในใจของเธอไม่ได้สักทีเลือดนักสู้ของผมก็ได้บอกผมว่าผมจะไม่ยอมแพ้เจ้าพวกนักมวยพวกนี้อีกอ้าวเดี๋ยวนะพูดยังไม่ทันจบเลยนะผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยโลกใหม่ไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยรุอ่ะเป็นดาบแต่ผมอยากให้เธออ่ะมาเป็นคู่ชีวิตโอ้โหยเชียบผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับเธอเพราะว่าผมแอบชอบเธอมานานแล้วถ้าเธอดูคลิปนี้ครับผมผมก็มีอะไรอยากจะบอกเธอคือเพลงเพลงนี้ผมมอบมาจากใจกับเธอกว่าผมจะแต่งเพลงนี้ได้นะผมก็อยากให้เธอฟังสักนิดนึงนะผม ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในกางเกงคอควายตรงเลงอยู่ในกางเกงขอไข่แฮ่โอ้ย เกี่ยวกับเพลงความรักปะเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มไปสักพักหนึ่งก็เหมือนมีอะไรจะเกิดนั่นก็คือโรงงานครับผมผมจึงไม่รอช้าไปโรงงานด่วนเลยและก็เหมือนเขาบอกให้ผมมาตีโรงงานแต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมโรงงานมันโคตรเดือดจังโอ้โหเดี๋ยวนะโลกสองมันก็เถื่อนเกินและผมก็ตีโรงงานจบเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อจะมีคนได้ผลมังกรด้วยโอ้โห ดวงดีชะมัดเลยอยากได้บ้างจังผลมังกรเห็นเขาได้ผลมังกรผมก็ดีใจด้วยแต่ผมก็ไม่อยากได้แล้วครับผมผลมังกร ผมอยากได้เธอกลับมามากกว่าโอ้โห เศร้าอีกแล้วอ่ะและผมก็ได้ทำการสู้กับพวกนักมวยโลกใหม่ไปสักพักหนึ่งก็มันก็สู้ยากพอสมควรนะผมและในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสิบหกจนได้ตอนนี้ผลซาโลเกียผมมันก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยผมจึงไม่รอช้าใช้ท่าของซันจิดูแต่เดี๋ยวก่อนนะท่าของซันจิมันโคตรเท่เดี๋ยว มันก็เท่ไม่เบานะท่าของซันจินี่และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆและในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสิบแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่กว่าผมจะฟาร์มได้แต่ละเวลเนี่ยโอ้โหมันก็ฟาร์มยากเหมือนกันนะเนี่ยโลกสองคิดถึงโลกหนึ่งจะมัดและผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยยี่สิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีตอนนี้ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยเหมือนผมจะได้เจอกับนักมวยหมวกเหล็กพวกนี้โอ้โหเอาตรงมันก็ต่อยแรงใช้ได้นะครับผมแต่มันก็ไม่แรงเท่าเธอทิ้งผมไปล็อกโอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้า ผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กพวกเนี้ยมันก็สามารถยกผมขึ้นบนฟ้าได้ด้วยนะ ดูดิ โอ้โห ถึงมันจะสามารถยกผมขึ้นบนฟ้าได้ แต่มันคงจะไม่สามารถทำให้เธอกลับมารักผมได้อีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฉียบ ผมก็ได้ทำการสู้กับเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กไปสักพักหนึ่งและก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ผมก็ได้ทำการแพ้เจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็ก โอ้โห จะมีสักคลิปไหมที่ผมไม่แพ้ใครเลย แพ้ทั้งในเกม และก็ยังแพ้ในชีวิตจริงอีก และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นกับเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็ก รู้หรือเปล่าว่าผมเป็นใคร บังอาจนักที่ฆ่าผม และเหมือนตอนนี้ฮาคิผมมันจะขึ้นมาถึงตัวผมแล้ว ทุกคนก็ดูสิ โอ้โห มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งเหมือนเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กพวกเนี้ยมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกนะ จนในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสามสิบสามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีๆ ผมก็ได้แพ้เจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กพวกนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อพอจะได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆเขาก็ใช้ดาบพิรุใส่ผมซะงั้น เดี๋ยวนะทำไมโลกสองมันเถื่อนจัง โอ้โห อยู่ยากจังเนี่ย และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มต่อ และในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสามสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฮาคิสังเกตมันก็สามารถหลบการโจมตีได้ แต่ฮาคิสังเกตมันไม่สามารถหลบหน้าเธอได้ อุ้ยเฉียบ และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่ง จนตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสามสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการฟาร์มมาสักพักหนึ่ง แต่เหมือนตอนนี้มันกำลังจะเช้าเดี๋ยวนะ ผมฟาร์มข้ามวันข้ามคืนอีกแล้วเหรอเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังสู้กับเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็ก แต่อยู่ดีๆผมก็แพ้เจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็กไปซะงั้น โอ้โห มันจะโหดเกินไปปะเนี่ยเจ้าพวกนักมวยหมวกเหล็ก และผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาแก้แค้นด้วยดาบโยรุ ใครบังอาจที่ฆ่าผม และตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสี่สิบเป็นที่เรียบร้อย ระหว่างที่ผมกำลังเดินเล่นอยู่ดีๆ ผมก็ได้เจอกับเทพเจ้าสององค์เดี๋ยวนะ โอ้โห มันจะเกินไปปะเนี่ยดูดิ เทพเจ้าสององค์ลอยตามกันติดๆ โอ้โห โลกสองโคตรเถื่อน มันจะเถื่อนเกินไปปะเนี่ยโลกสอง ผมเพิ่งรู้นะครับผมว่าเกมนี้มันมีเทพเจ้าด้วย โอ้โห มันก็โหดเกิน ผมเลิกสนใจเรื่องเทพเจ้าแล้วกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวนะ โลกนี้มันมีเทพเจ้าด้วยเหรอ โอ้โห มันก็โหดเกิน และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสี่สิบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังยืนรับ quest อยู่ดีๆ เมื่อผมจะได้เจอกับเทพเจ้าอีกแล้ว ผมจึงไม่รอช้าทำการฆ่าเทพเจ้าไปเลย เดี๋ยวนะ ผมสามารถฆ่าเทพเจ้าได้ด้วย โอ้โห มันจะเกินไปปะเนี่ย และตอนนี้ผลสายโลเกียผมมันก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อย ผมจะได้ฟาร์มแบบชิวๆสักที ตอนนี้ผลสายโลเกียผมมันก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อย ผมจึงไม่รอช้าทำการฟาร์มแบบเร่งด่วนเลยก็ว่าได้ เพราะว่ายังไงเจ้าพวกนักมวยพวกเนี้ยมันก็ต่อยผมไม่เข้าอยู่แล้วแหละ และผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุด ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยสี่สิบสี่เป็นที่เรียบร้อย และผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึงจะฟาร์มยากแค่ไหน ผมก็ฟาร์มไม่ถอย เพราะว่าเป้าหมายของผมมีไว้เพื่อเธอ ระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีๆ เหมือนเจ้าพวกเทพพวกเนี้ยมันจะมาแย่งผมฟาร์มอีกแล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันจะเกินไปปะเนี่ยเจ้าพวกเทพพวกเนี้ยไม่แย่งผมฟาร์มเฉย มันก็เล่นเอาซะผมไม่ได้ฟาร์มเลยแหละ เพราะว่ามันฟาร์มโคตรเร็ว โอ้โห โคตรแย่ เอาตรงๆครับผม ผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟเลย เพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยมันแย่งผมฟาร์มแบบรัวๆ โอ้โห ถ้าผมไม่ย้ายเซิร์ฟนะ ผมคงจะไม่ได้ฟาร์ม เพราะจะต้องฟาร์มให้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะผม เพื่อผมจะได้ไปตีบอส มาดูซิว่าบอสโลกสองเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว และผมก็ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุดตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้ไปตีบอสสักที แต่เหมือนบอสจะยังไม่เกิดผมจึงไม่รอช้าทำการกลับมาฟาร์มต่อดีกว่า และผมก็ได้เจอบอสเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมบอสตัวนี้มันชื่อว่าไดอาเมนเต้ใช่ไหมครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ กลุ่มของโดฟามิงโกงั้นหรือมาดูซิว่าฝีมือแกจะขนาดไหน ผมก็ได้ทำการสู้กับมันไปสักพักหนึ่งแต่อยู่ดีๆ ก็เหมือนจะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้ามาช่วยผมซะงั้น อุ้ย เดี๋ยวนะ thank you มากเลยเพื่อน ตอนนี้มันก็บาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้ และผมก็ชนะมันเป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่เห็นจะโหดเท่าไหร่เลยนี่ ผมก็ไม่รอช้าทำการรีบกลับมาฟาร์มด่วนเลย เพื่อผมจะได้ไปฟาร์มเกาะต่อไปสักที ผมก็ได้ใช้ระยะเวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งจนในที่สุด ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ผมก็ได้หนีจากเกาะนี้สักที ผมก็ได้จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักที และในที่สุด ตอนนี้ผมก็เวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆไปละ